สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นกำลังตั้งผานขี้เมาอยู่ครับนี่ระวังมือระวังมือ อือ พ่อใหญ่ใบเพิ่นได้ตั้งผานขี้เมาอีกครับนี่ ครับบ่ได้ใจเพิ่นเพิ่นบ่ยอมนะครับนี่ ต้องเฮ็ดมันได้ใจเพิ่นนะ โอ้โหระวังมือเจ้าเด้อระวังมือเจ้า
ท่านบ่ตั้งไผบ่งามเราบ่บ่มัก
เออ ถ้าบ่ได้ตั้งใหม่หรือว่า มันก็ขึ้นอยู่กับขี้ดินนำแหละครับพี่น้อง บางเทื่อขี้ดินโอ้วิธีเพิ่นวิธีเพิ่น
โอ้ไอ้ไอ้แบบไหน
วิธีเพิ่นเอาแหวนมาห้องบ่ให้บ่ให้มันหมุนนำนะ
อ๋อ เวลามาถือเหลี่ยมนี่
เอ
อ๋อวันนี้มัน
อโอ้ยเจ๋วมากเลยครับ โอ้สุดยอดดีๆว่ะครับความคิดเล่า ผมก็บ่เคยเห็นคือกันเด้อครับพี่น้องนี่ จากว่า น็อตมันหมุนตามนี่แล้วเอาแหวนหน่อยๆมาห้องตับไว้แล้วหมุนอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ฝีมือของเราอีดีว่ะครับพี่น้อง ฝีมือหลายครับ เออ เพิ่นกินกาแฟยังมาเนี่ย
เพิ่นบ่กินมันนี่เพิ่น
เอออีหยังล่ะ โอ้ โอ้ น็อตขาดเลยตัวนี้ โอ้ตายเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ้าน
ไอ้ใบบัวมันตัวนี้ไปใส่วะ
นี่เด้มันยับมานี่
ฮะ
มันมันน็อตขาด
โอ้ย
น็อตขาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆตอกมาเออ เออมันคือขาดได้วะนี่ โอ้น็อตขาดเลยครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่ไม้งัดพร้อม โอ้
ตกใส่ตีนกูอีก
<laughs> โอ้ ไปหาน็อตมาใส่เด้อพ่อใหญ่นาง หาน็อตมาใส่ใหม่เด้อนี่เด้อ
นี่เล็กออกกัน
เออ เราว่าน็อตขาดน็อต อันน็อตเบอร์เท่าไหร่น่ะ
บดเอ่อเป็นบดบดบดสิบเจ็ด
ไป จัดเลยครับบาดนี้พ่อใหญ่บ้านได้ที่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วครับบาดนี้ เฮ็ดหยังบ่ถูกใจบ่ยอมครับพ่อใหญ่นี่ โอ้ มันแม่นบ่ล่ะมันบ่หาหันบ่ล่ะ
อ่าได้มากะ
ถอยไปคือเก่า
แล้วก็เลยตอบของสุดเลยมึง
เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบขึ้นขึ้นเวทีแล้วเราแบ่งแล้วครับวังหันนี่
บ้านไล่เขา เร่งแล้วแล้วเสียงแล้ว
เราเร่งแล้วครับวังหันนี่ว่าเราสิไถไปมุมใดครับนี่เพราะว่า ไถนาอันเป็นสี่หามุมพอได้ครับนี่
แล้วบอก
สี่เหลี่ยมหาเหลี่ยมพอละ <coughs> เบิ่งเด้อวิธีเราเราสิเก็บไปทางไหนก่อนครับนี่ เอออย่างเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นหัวหยัง อ๋อเพิ่นเพิ่นสิไถเอามุมนี้ก่อนบัดนี้ก็สิแล่นยาวเลยโอเคเลยจัดไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามชมมันเลยครับนี่พี่น้อง คนนี้ใบ เอาละครับบัดนี้พี่น้อง นี่ละครับเปิดข้องแรกของพ่อใหญ่ใบครับนี่
จากแต่ก่อนบ่เป็นหน้าเนาะ
แม่นครับ
นี่จนเป็นหน้าเบิด
พ่อใหญ่ใบเปิดข้องแรกครับพี่น้องขี้ดินไงกลุ่มเลยครับ นี่ล่ะก้อนหน้านี้พ่อใหญ่ใบเพิ่นได้มาไล่ดินให้ใหม่ครับนี่ เพิ่นไล่ลงไปเบิดได้ครับพี่น้องนี่ เพราะว่า ข้างที่มันสูงครับ เราไล่ลงไปเบิดเลยครับนี่
จากหกไร่ได้เข้ากระสอบเดียว
โอ้
เอ้ยหกไร่ได้เข้าสี่กระสอบลงนี่ เบิดเบิดเลย
สองล็อกนี่หกไร่เนาะ
แม่น ได้เข้าสี่กระสอบ
อืม โอ้เราแบ่งลงตัวพอดีตัวนี่เฮ็ดเป็นสองงานพอดีเนาะ
เพิ่นว่า แม่นแม่น
ไปหากระเล่นตัวมันอู้ยเข้าท่าหลาย
เอาก็แล่นให้มันตรงกันกับมุมนั้นบ่
เข้าท่าหลายเข้าท่าหลายครับพ่อใหญ่
คันเราได้เสืองใส่แล้วบ่มีพลาด
เรียบร้อยเลย
แม่น
ท่านได้เสียงใส่เลยเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง อีหยังกับบ่เหลือครับ
มาอีกแล้ว
กินเสือกับบ่เอี่ยมครับเพื่อนนี่
จากดินยางบ่มียุบซุมื้อนี่บ่
เอ้ยเสียงใหม่แล้วครับพี่น้อง เจอกับพ่อใหญ่ใบคือเก่าครับนี่มื้อนี้ เสียงต้องมาก่อนครับ อู้ย โอ้ละเอียดแห้งหลายครับพี่น้องเอ้ย ลงผานหกครับมื้อนี้ เฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่ถูกใจเฮ็ดใหม่ครับ ซ่อมเองครับเองครับพ่อใหญ่นี่
จนอาจารย์สุรศาสตร์เราบอกว่า ผมนี่มีคนขับ ที่ดีแล้วเราว่าอาจารย์สุรศาสตร์เราว่า ได้คนขับที่ดีแล้วเราว่าทั้งเป็นช่างทั้ง ผู้คนมักรถในรุ่นนี้นำเราว่า
ทั้งขับเองทั้งซ่อมเองครับพี่น้อง
ครับ
เฮ็ดได้เบิดคุยางครับนี่
ลงยางงามเนาะสามสามแถวเนาะ
กำลังได้สามช่องครับนี่พี่น้อง อู้ อู้ย ดินกับผู้ดีเลยครับพี่น้องเอ้ยสำนี่ ล่มเป็นแถวเลยครับพี่น้องละเอียด ยิบเลยครับก้อนขี้ไถนี่บ่ต้องว่างคาดยากครับนี่ บ่ต้องว่างขาดยากเลยครับพี่น้อง ไถกบแม่นแล้วเลยครับนี่ คันถ้าปกติแล้วเพิ่นต้องว่างขาดนำเนาะ
แม่นอันนี้
แต่ว่า ผานหกของพ่อใหญ่ใบนี่บ่ต้องว่างขาดเลยครับนี่
น้าบ่าวเรามักแบบนี้
ละเอียดเลยครับ
อ่า ประหยัดในการ ในค่าว่างขาดในค่าปั่นเราว่า เรามักแบบนี้คือกันเราว่า
เสียงคำรามจะเศร้าเลยครับมื้อนี้พ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ เสียงดุเสียงดันครับนี่ อู้ไถง่ายๆหมูๆเลยครับซ้ำซีมครับซ้ำนี่พ่อใหญ่ใบแล้วว่า ช่วงนี้ก็สิมีแต่งานไถครับนี่ งานดันบ่มีครับพี่น้อง สิเป็นไถอย่างเดียวครับมีแต่ไถว่านเขาครับช่วงนี้
นี่ขนาดไถแห้งซ้ำนี่เม็ดเขายังขึ้นเลยเห็นบ่ บ่าวเมืองศรีเมืองนี่เห็นบ่
แมนครับ
นั่นเม็ดเขายังขึ้นตามเห็นบ่นี่ บ่ต้องย้านว่าบ่เกิด
อืม
เขานี่
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ว่านเขาไปแล้วครับนี่ บาดนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบครับนี่ สั่งไถอย่างเดียวเลยครับบัดนี้ เหยียบอย่างเดียวครับพี่น้อง อุ้ย ละเอียดแห้งครับพี่น้องเอ้ย ละเอียดหลาย ว่ามันคาดไว้พูนละครับพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ใบจัดให้ครับซื้ออาจลาเลยครับ บ่มีคดมีงอครับว่ามันซื้อวันใหม่มันทัดครับนี่ ข้องขี่ไถเพิ่นนี่ ไถหน้ารับจ้างครับช่วงนี้ ว้า <laughs> ระวังเหยียบสัตว์เลี้ยงเพิ่นเด้อพ่อใหญ่ใบเด้อ มันแล่นออกมาเล่นก้อนขี้ไถครับมื้อนี้ ได้ยินเสียงรถพ่อใหญ่ใบเทิงหาวเทิงดุเทิงดันครับมื้อนี้ มันก็เลยแล่นออกมาเล่นครับ นี่ละช่วง วัง ก่อนฝนสิตกนี่พ่อใหญ่ใบเพิ่นได้มา ดันมาไล่ดินให้เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ ไล่ดินออกจนอุ้ยให้หน้าเพิ่นจนหาบครับ จากที่ว่า ให้หน้าบักใหญ่หนึ่งบ่ได้เข้าเลยครับพี่น้อง บาดนี้พ่อใหญ่ใบมาจัดส่งให้ใหม่เดี๋ยวรอเบิ่งครับปีนี้ว่ามันสิได้เข้าหลายปานใดครับนี่ ครับปกติแล้วพื้นที่หม้องนี้ก็อยู่ประมาณหกไร่ครับ แต่ว่าได้เข้าบ่ถึงสิบสอบครับนี่ แต่ว่ามาปีนี้พ่อใหญ่ใบมาจัดส่งให้ใหม่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง สำหรับฟอร์ดเผาเดียวเฮาครับมื้อนี้ พ่อใหญ่ใบ เหยียบอย่างเดียวครับมื้อนี้ รถรถเผาเดียวครับแต่ว่าคนสองเผาครับมื้อนี้ เพราะว่าพ่อใหญ่ใบเราสองเผาตลอดครับ เราแห้งก็รถครับ โอ้ย แน่นอนอีดีว่ะครับ เนียนใส่กันไปเลยครับนี่ ก้อนขี้ไถงามขนาดเลย ระวัง ระวังหลังคา หลังคาสิขาด อุ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ลงผ่านหกได้ครับพี่น้องนี่ ไถกบเลยครับพี่น้องบ้านเขาแล้วก็ไถกบเลยบ่ต้องมีว่างคาดว่างหยังครับพี่น้องสำหรับผานหกของรถไถรถไถ ฟอร์ดเฮาแล้วครับพี่น้องนี่ เผาเดียวครับนี่ เอ้ย เก็บหัวมุมได้เร็วแห้งว่ะพ่อใหญ่นี่ เอ้ย แดดหูเจ้าเจ้าครับพี่น้องเอ้ย โอ้ระวังหางไม้ เอาเล่นบักลี่กับพ่อใหญ่ใบก่อนครับนี่ อ้อมต้นไม้อยู่ครับนี่ พ่อใหญ่ใบพาเล่นบักลี่แล้วครับพี่น้อง เอา เจ้าไปทางพุ่นผมสิมาทางพี่ เอาละครับพี่น้องพี่น้องเคยเล่นบ่ครับเล่นบักลี่ครับ เอา เรามาทางพี่ผมก็มาทางพี่ครับบาดนี้ อ้อมกันอยู่ในละห้องมานี่ โอ้ต้นไม้ก็หลายครับพี่น้องเอ้ยให้นี่ โอ้โอ้ ระวัง วันนี้ใบผ้าเล่นบักลี่ครับวันนี้ โอ้ยยางไปน้ำกับตกหลุมแม่น้ำครับผู้เว้าก็ได้ เอา จัดให้พ่อใหญ่ใบก่อนครับนี่ เล่นบักลี่ก็เล่นวะ เออโอ้ หากดูหากดู อุ้ย หาบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ อุ้ย มองนี่สิเป็นโพ่นเลยครับพี่น้องโพ่นเก่าครับ หลังจากปราบลงไปแล้วครับรอบหนึ่งครับนี่ สิเป็นหัวโพ่นดินกับแข็งแน่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับ แต่หญ้าหนาคนนี้ป่าคนนี้ไม้หลายคนนี้ก็เอามาแล้วครับ พ่อใหญ่ใบว่าซ้ำซีมครับซ้ำนี่ บ่ใช่ปัญหาครับ สิเป็นดินอ่อนดินแข็งไถได้เบิดครับสำหรับฟอร์ดเผาเดียวเฮามื้อนี้ สี่สูบครับเผาเดียวอยู่แต่ว่าสี่สูบครับนี่ สิไงเนี่ยจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ดินก็ไง หญ้าน้ำก้นบ่ได้เลยครับมื้อนี้ หมองนี้ก็สิเป็นอ้อมต้นไม้แหน่จักหน่อยครับนี่ต้นไม้หลายครับให้นี่ โอ้ บงกือตัวนี้โอ้บ่แม่น ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ก็ได้โอกาสหว่านข้าวหว่านน้ำกันพอดีเลยครับ พ่อใหญ่ใบก็จวดอย่างเดียวครับช่วงนี้มีแต่งานไถครับพี่น้อง ไถ <laughs> มีแต่ไถนาหว่านข้าวอย่างเดียวครับช่วงนี้ พ่อใหญ่ใบกำลังแบ่งทรัพย์แบ่งส่วนกันอยู่ครับนี่ ไถนามันหลายเลี้ยวโพดครับพี่น้อง เออระวังเออ เออ เออ อุ้ย อือ อุ้ย อุ้ย เข้าท่าครับเข้าท่า เหลืออีกบ่กี่ข้องก็แล้วล่ะครับมื้อนี้ ประมาณอีกสามข้องครับนี่ สามข้องครับ ใส่ส่วนขั้นนี่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พื้นที่สามไร่ก็ไถอยู่ข้าวเดียวครับนี่ ฝีมือพ่อใหญ่ใบครับ ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี V สอง ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ